กระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอาป่าบ้านโป่ง
ไฮฮัลเลดอปุยกอเดนอตนียโปลาบุเลียนเพบาปอน
ร้านของเรานะคะบุฟเฟ่ราคาท่านละ 299 บาท อาหารเหมารวมเครื่องดื่มไม่อั้นเลย
ตนียโปลาอาปาเนาะแกบุฟเฟ่เนาะตะกามาคีปอคุชิคุยบาเนาะ
ส่วนของอาหารทะเล ซีฟู้ดสดๆ กุ้ง ปูหมึก หอยเยอะมากๆ
ค่ะตดอได้ฟรีเนาะตะกามาคีปอคุชิคุยบาเนาะสดอเยวอลญาเยลโทเดเดลัวแคลเนาะตะกามาคีปอคุชิคุยบาเนาะ
หมูกระทะนะคะอยู่ที่บาร์โอ้โห หลายเมนูมากเลย 3 ชั้นสันคอหมูหมักนะคะ มีหลากหลายชนิดมากกว่า 20 อย่างเลย
ตอนนี้อ้วเมียวเมียวเนาะถอยญากลอญาลัวแคลละมเนาะตะกามาคีปอคุชิคุยบาเนาะ
สำหรับน้ำจิ้มของเรานะคะมี
ตอเมียว
2 แบบ มีแบบสีแดงๆนะคะ เป็นน้ำจิ้มอาป่านะคะ เอาไว้ทานกับหมูกระทะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องบอกว่าแซ่บมากๆนะคะ
นะคะ
กินกับกุ้งนะคะ รับประกันความอร่อยเลย
นาจีโนคิมโยเนาะยอกละยอลาเนาะถ้ายอกเนี่ยบ้าละตัญญายาถ้ายอละลาเนี่ยบ้าละสดอบ้าละช่วยเนาะ
ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ข้าวผัดส้มตำกุ้งสด ยำ หอยนางรม ปูไข่ดอง เป็ดย่าง กุ้งอบชีส หอยเชลล์อบชีสและที่มาใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
บาซูชินั่นเอง
ซูชิ โอเวดาละโอเวดาละโทเดญาวะละละช่วยละสดอวะละละซูชิ ซูชิเนี่ยป้อสละเนาะซูชิที่ฟรีละเถอะคิดว่าคือคุยบ้านเนาะ
อิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วย
เฮลลาบิสเลเฮลลาไปเนาะประกาเวลาเนาะเฮอเวนาริเลเนลออลอเบลเบลกะกะเนาะแต่มาคิดว่าคือคุยบ้านเนาะ
สำหรับเตาย่างซีฟู้ดของเรานะคะ ซื้อเพิ่มเตาละ 99 บาทเท่านั้น เติมถ่านฟรีตลอดไม่อั้นเลย
โอละตะเกียเนาะตะเกียเนี่ยบ้าบ้ากาเวดาช่วยละสดอเนาะบ้าเพอคุยคุยบ้าเนี่ยปุยเราเจ๊ละมั้งเนาะอ๋อเนี่ยช่วยเราถ้ามีซื้อเราเป็นเนี่ยช่วยเราเนี่ยเรื่อยๆละแต่ละอาเจ๊บ้าเนาะ เราจะกันนะคะลาปาบ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะคะร้านอาป๋าบ๊ายบาย